ทุกคนครับผมชลีจากช่อง LETTERLEE ครับ แล้ววันนี้ผมมี กระเป๋าใบใหม่ มานั่งคุยกันดีกว่า ใบใหม่อีกแล้วครับ เพราะว่าผมกำลังจะไปทริปที่ญี่ปุ่น แล้วกระเป๋ากล้องที่ผมมีอ่ะใบที่ มีก็ ใบหนึ่งก็ สามสิบห้า ลิตรใหญ่ไป ถ้าเอาไปมันก็เทอะทะนะครับ ผมจะมีใบเล็กของ พี จี Vitech เหมือนกัน แล้วก็ใบเล็กมากๆของ Peak Design นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็นของ Nomatic นะครับ หก ลิตรมั้งครับ มันไม่ได้ใส่ของได้เยอะมาก คราวนี้ผมอยากได้ใบกลางๆอีกใบหนึ่งก็เลยเลือกเป็นตัว UIANZI ตัวนี้แหละ ในราคาที่ไม่ได้แรงมาก แต่ว่าฟังก์ชันและวัสดุอุปกรณ์ของมัน ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะ ใหญ่มากนะครับทุกคน กล่องเนี้ย ตอนตอนส่งมาเขาส่งค่อนข้างดีเลยนะ จริงๆอ่ะผมลืมเอากลับมา จริงๆมันมีที่รองไอ้ตรงกล่องด้วยนะ เป็นพลาสติกอะครับ รองมุมกล่องเพื่อเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้กล่องบุบตอนขนส่งนะครับ ซึ่งผมว่าดูแล้วใส่ใจในการขนส่งของตัวสินค้าเขามากเลยนะครับ ผมเปิดไว้แล้วแหละ เพื่อจะได้ออกมาให้ดูง่ายๆ และนี่คือกระเป๋า UIANZI BPศูนย์เก้า ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นของแถมของมันใบเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะโยนขึ้นไปกลายเป็นใบใหญ่ โอเค มันกลายเป็นใบใหญ่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือ UIANZI BPศูนย์เก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าทุกคน ก่อนอื่นบอกก่อนนะครับว่าตัวกระเป๋าใบนี้เป็นขนาด ยี่สิบสอง ลิตรนะครับ ผมว่า ดูจากภายนอกพวกวัสดุของมันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีที่ซับหลัง อ่า มีที่เอาไว้เสียบกระเป๋าเดินทางตรงนี้ มีที่รูดที่สะพายนะครับ ให้มันเข้ากับตรงบ่าเรา โอเค แล้วก็มีสายรัดต่างๆ ที่เขาแถมมาให้ในชุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ เขาแถมตัวนี้มานะครับ ถ้าซื้อที่ UIANZI Thailand นะครับ เขา จะแถมตัวนี้มานะครับ แต่บอกก่อนนะครับ คลิปนี้ไม่ยังไม่ได้สนับสนุนด้วย UIANZI Thailand นะครับ ซื้อเองนะครับ UIANZI Thailand เห็นคลิปนี้อยากสนับสนุนส่งของมาให้ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ตรงซิปนะครับ เป็นซิปที่เป็นซิปกันน้ำนะครับ ด้านด้านข้างนะครับ ตรงหัวซิปเป็นหัวซิปแบบธรรมดานะครับ แต่ว่ามีใส่ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ตรงที่เอาไว้รูดนะครับ เป็นพลาสติกนะครับ เพื่อทำให้เรารูดง่ายขึ้น เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูข้างในเลยละกัน โอเค อันนี้เป็นการเปิดให้ดูข้างในครั้งแรกนะครับ นี่ อันนี้คือตัวข้างในกระเป๋าของ เจ้าตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ ผ้าที่ใช้เนี่ย ไอตัวสีเทาตรงนี้นะครับ ที่ผมจับอยู่เนี่ย ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีความยืดหยุ่น โอเค เหมือนมันใส่ของได้ อ่า มีสองช่องนี้ แล้วก็มีช่องข้างล่างนะครับ ที่เป็นซิป สามารถใส่ได้ โอเค แล้วก็มีตรงด้านหน้าตรงนี้ ก็สามารถใส่ของได้เช่นกันนะครับ แต่ใส่ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง เป็นช่องด้านหน้าด้านนี้นะครับ ที่ผมรูดซิปไว้ คราวนี้ปิด โอเค อ๋อ นึกว่ามีอะไรด้านหน้าแถมกระดาษมาด้วยทุกคน กระดาษดันทรง โอเค ในนี้มีอีกไหม ยังมีแถมสองอัน แถมกระดาษสองอันนี้มาเป็นที่ดันทรงด้วยทุกคน โอเค ไปกันต่อนะครับ ช่องด้านหน้านี้นะครับ ที่ผมดึงกระดาษดันทรงออกมาเมื่อกี้ ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ของด้านหน้าได้อีกนะครับ ค่อนข้างกว้างเลย อันนี้กว้างจากบนถึงล่างเลย ก็จะมีช่องหนึ่ง อันนี้เป็นช่องที่สองนะครับ แล้วก็จะใส่ของตรงนี้ได้ ใส่ของระหว่างนี้ได้เป็นสามนะครับ แล้วก็ช่องด้านนี้ ช่องด้านนี้สี่ห้าหก ผมตีเป็นหกช่องแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีผ้าเย็บไว้ประมาณนี้ เพื่ออะไร เวลาเราเปิดเอาของเนี่ย อย่างน้อยนะครับ ตรงนี้มันทำให้ของเราไม่ตกลงไปนะครับ แต่ถ้าถ้าเราเปิดสุดอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้ของหล่นได้นะครับ เราไปต่อนะครับ เรารูดอันนี้เก็บก่อน เราจะไปเปิดด้านในกัน อันนี้เพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะ ผมค่อนข้างถูกใจเลยสำหรับใบนี้ในราคาดีด้วยนะครับ ถ้าเป็นราคาปกตินะครับ ประมาณ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทสำหรับตัวนี้ ซึ่งผมว่ามันโอเคเลยนะ ในราคา สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท เราได้กระเป๋า ยี่สิบสอง ลิตรมาใช้นะครับ ผมว่าเทียบแบรนด์ดังได้เลยนะครับ การตัดเย็บก็ค่อนข้างดี ก็ค่อนข้างเนี้ยบตาม ตามราคานะครับ อ๋อ ก่อนไปดูข้างใน ผมให้ดูตรงตูดมันก่อน ผมให้ดูตูดกระเป๋าก่อน ตูดกระเป๋าเนี่ย มันเป็นผ้าแบบไม่ใช่หนังนะ ไม่รู้ว่าเป็นหนังหรือเปล่า เป็นผ้าแบบมี texture อย่างเงี้ยครับ ทำให้อ่ามันทนนะ เวลาวางกับพื้น แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะครับ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกัน สามารถเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดได้เลย เพราะว่าผ้ามันถูกเหมือนเป็นผ้าที่ถูกเคลือบมาแล้วนะ สำหรับข้างในนะครับ ตอนแรกเปิดมา มันจะเปิดได้แค่นี้ก่อนทุกคน เพราะว่ามันมีตัวสายที่คอยยึดไว้นะครับ เป็นสายที่เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ คอยยึดไว้ คราวนี้ผมเอาให้ทุกคนดูก่อน ถ้าเปิดออกอ่ะ มันจะสามารถเปิดได้หมดเลย เปิดได้บนถึงล่างอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือเปิด ก็คือเปิดได้ทั้งกระเป๋าออกมาอย่างนี้นะครับ ที่ใส่มันประมาณหกจุดแล้วใช่ไหมครับ อันนี้จุดที่เจ็ดนะครับ จุดที่แปดเป็นซิปนะ แล้วก็ตรงนี้ใส่โน้ตบุ๊กได้เป็นจุดที่เก้านะครับ ทั้งหมดเก้าจุดด้วยกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ที่เอาไว้ใส่กล้องนะ ตรงแต่ละที่ก็สามารถย้ายได้นะครับ เป็นตีนตุ๊กแก ตรงตัวแบ่งจัดเก็บอุปกรณ์เนี่ยก็สามารถย้ายเปลี่ยนพื้นที่ได้นะครับ แล้วผมดูนะ วัสดุค่อนข้างโอเคเลย แข็งแรงนะครับ โอ้ ผมว่าดีเลยนะ แล้วก็นี่ผมเจออีกที่นึงสำหรับตรงนี้นะครับ เป็นที่เปิดเพื่อเอากล้องออกมา เราสามารถเปิดตรงนี้ได้เลย เพื่อหยิบกล้องออกมานะครับ ตอนเวลาเราสะพาย ก็ถือว่าเป็นช่องที่สิบ ช่องนี้ก็จะมีที่เก็บแบตตรงนี้ด้วยนะครับ ใส่แบตได้สามก้อน แล้วก็สามารถรูดรูดปิดได้เพื่อไม่ให้แบตตกนะครับ ผมว่าโดยรวมก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับเจ้า UIANZI BP09 ใบนี้นะครับ ทุกคนแล้วก็กระเป๋าใบนี้มันมีที่หิ้วอ่ะอยู่สามจุดด้วยกันนะครับ จุดแรกก็คือตรงหูจับกระเป๋าด้านบนตรงนี้ ส่วนที่สองก็คือด้านข้างตรงนี้นะครับในการหิ้ว ส่วนที่สามก็น่าจะเป็นตรงนี้ครับ หิ้วจากด้านหลังนะครับ ไอ้ตรงที่เราใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ยนะครับ ก็สามารถหิ้วได้เช่นกันนะครับ ใบนี้ผมว่าขนาดกำลังพอดีสำหรับทริปในการเดินทางไปต่างประเทศนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดใหญ่กว่านี้มันจะใหญ่เกินไป อาจจะทำให้เราใช้งานได้ลำบาก หรือเวลาหยิบจับอะไรมันไม่ได้คล่องตัวเท่าตัวนี้นะครับ ทุกคนตอนนี้ผมทดลองใส่เจ้ากระเป๋าตัวนี้เข้ามาละ เป็นไงบ้าง ผมว่าขนาดกำลังพอดีเลยนะ เดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่ว่าผมจะเตรียมอะไรไปในการท่องเที่ยวในครั้งนี้บ้างนะครับ จะเตรียมกล้องตัวไหนไปบ้าง เป็น What's in my bag ว่าจะมีอุปกรณ์ตัวไหนที่เราจะเอาไปในทริปญี่ปุ่นทริปนี้กันบ้างนะครับ ผมจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดมาจัดลงกระเป๋าให้ทุกคนได้ดูก่อนที่เราจะมีคลิปตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นมาฝากให้ทุกคนนะครับ สำหรับ vignette ที่คุณเห็นอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ คือผมเห็นเอฟเฟกต์ของต่างประเทศ เขาใช้กล้อง full frame แล้วเขาก็ใช้เลนส์ เอ พี เอส ซี นะครับในการถ่าย เสร็จแล้วเขาเปิดเปิดเป็นโหมด full frame นะครับ มันก็จะทำให้มันเห็นขอบของ มันก็จะทำให้มันเห็นขอบของเลนส์นะครับ ทั้งหมดตามนี้ มันก็ได้เอฟเฟกต์ที่สวยไปอีกแบบนะทุกคน ผมก็เลยอยากลองว่ามันเป็นไงนะครับ เออซึ่งใครกำลังอยากได้กระเป๋านะ ผมว่าตัวกระเป๋าใบนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งเลยนะ ที่มันราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงเท่าแบรนด์ใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าฟังก์ชันเนี่ยครบครันดีกว่า ลองหาอยู่สักพักเลยแหละ จนมาเจอตัวนี้นะครับ ก็เลยเลือกเป็นก็เลยเลือกเป็นกระเป๋าตัวนี้มาเพื่อใช้งานในทริปนี้นะครับ กระเป๋าตัวนี้ก็คือ UIANZI BP09 วันนี้ผมมาแค่ unbox ให้ดูก่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวพอผมเอาไปใช้จริงที่ทริปที่ญี่ปุ่นน่ะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะครับ ว่าการใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงนะครับ